คลิปนี้ก็ต่อจากไลฟ์เนาะ EP 1.1 เนาะ พอดีว่าไลฟ์หลุดอีกแล้ว อาจจะมีของก็ได้ โอ้หะ เออ เราก็ตัดไม้ด้วยดีกว่า นี่เอาต้นกล้าไปด้วยนะ เพราะว่าเราได้อะไรเก็บนี้ อย่าเพิ่งติดขัดเลยตรงนี้ ผมเอาจริงๆผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เดี๋ยวก็พยายามเล่น เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง เหมือนว่าเกมจะอัปเดตใหม่เนาะ นี่ ผมพยายามไปให้มันเป็นเลเวลนี้นะ เลเวล 4 ตอนนี้คือผมหาของไม่เจอ เอ้ย อะไรอะ แอปเปิลมา ขอกินหน่อยนะ อุ้ย หรือว่าตรงนี้มันอันใหม่ ก็อาจจะไม่ได้ว่ามันมาใหม่ มันเป็นไปได้สูงเลย ก็มันจะเป็นอันใหม่ ใช่ไหม อ้าย ตายแล้ว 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 เฮ้ย มีเนื้อเรื่องด้วย ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง กวางออกมาแล้ว กวางออกมาแล้ว ใช่ วิทยุในสามตัวเรา เราจะหาอะไรทำดีไหม หรืออะไร อย่างใด โอ้โห จมมิดเลยอะ จมมิดเลย จึ๊บ ไปเร็ว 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 อ๋อ เชย ต้นไม้อยู่ไหนนะ เราเดินไป เราโตนี่แล้วนี่นะ เราขุดมันจนไม่เหลือแล้วนี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังเล่นไหวได้อยู่ ไหวแล้วมั้ง วิทยุให้สามตัวเรา ก็วันนั้นครับ เราก็หาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อย เจนี้ ได้รัสเบอร์รี่ ผมกำลังออกเนาะ หาของ ด้วยมือและกาย แล้วก็ ได้แล้ว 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 แล้วก็อัปเกรดโต๊ะด้วย เราตัดไม้ด้วยเนาะ เราได้ทำแผนที่ เราต้องเก็บก้านด้วยนะ ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจเดินไปไกลแล้ว หาก้านก่อนนะ ก้านเจอแล้ว เจอก้านแล้ว มา ก้านก็เก็บไว้ ตอนตัวเรา ว้าว มืดแล้วเรียบร้อย มืดแล้ว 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 เราจะหาความวันเยือนเรื่อยๆ เราจะไปดีกว่า <coughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จริงๆ หมุนซะ หมุน มันหมุนยังไงอะ <laughs> มันหมุนยังไง ไม่เป็นไร หมุนไม่ได้ วางไว้ตรงนี้เลย มีห้องน้ำสองฝั่งได้ด้วยนะ ก็มันจะบุกที่แคมป์เราด้วย แต่ว่าเราต้องตัดไม้ละ เราต้องตัดไม้ เดี๋ยวกินด้วยเนาะ ขอชิบหายมาวันเดียวเลยอีกแล้ว ไม่เข้าใจ ขออนุญาตสร้างกับดักนะฮะ ผมไม่รู้ว่ากับดักมันนี่หรือเปล่า ตอนนี้สิ่งสำคัญคือตอนนี้ เอ้ย กับดัก กับดักไม้ อยู่ขั้นไหนอะ ไม่มี ตายแล้ว มีแต่กับดักหมีอะ ก็ตายสิอย่างเงี้ย กินข้าวมันอิ่มตลอดเวลาตอนเนี้ย ผมเล่นถึงเนี้ย ผมยังไม่เคยผ่านเลยอะ โอ้ มีของขวัญให้ด้วย เออ เออ ลื่น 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 ว้าย ลื่น ว้าย ชิบละ ชิบละ เราจะงานเงิบ อ้าย นายเงิบ นายเงิบ กูถึงล้างไม่ดี <laughs> นั่นไง กูว่าแล้ว มา หาของต่อ หายัง ยังไหว ยังโอเค ละมั้ง พอละทีมาแล้วพอละทีมาแล้ว What? เอ้ย ไหนพวกนี้อ้าย no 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 อ้าย อ้ายพอละที เราไม่มีกับดักอะ เราสู้เพื่อนเราสู้นายไม่ได้หรอกนะ เราไม่มีกับดัก เราไม่มีกับดัก เดี๋ยวต้องวนไปอย่างนี้แหละ จะวนสู้ไปอย่างนี้แหละ รอก่อนเถอะ รอก่อน เออ อืม ก็ประมาณนั้นครับทุกคน นี่คือผลที่ผมไม่ได้อยากเล่นคนเดียว มาเลยก็ตายเฉยเลยอะ เนาะ พอแค่นี้เนาะ โอเค ก็จบแล้วเนาะ